กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศ แม่สมหวังก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่สมหวัง Channel เนาะทุกคน โดยมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแม่สมหวังในยามค่อยค่ำยามแลงเนาะทุกคน เลิกจากโฮงเฮียนมาแล้ว แม่สมหวังก็มาถ่ายคลิปให้ FC เบิ่งก่อนว่า เพราะว่ามื้อวานนี่ก็ห่างหายไปเนาะทุกคน บ่ได้ลงคลิปให้ FC เบิ่งซ้ำว่าเนาะ โดยก็ยากเวียกยากงานหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็ยอดวิวมันก็บ่ขึ้นปานใดแน่เนาะทุกคน แม่สมหวังก็เลยจักสิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้อยู่เนาะ ก็เลยคิดอุกคิดอังอยู่ จักสิเอาจั่งใดดี มันแต่ละมื้อก็จักสิไปถ่ายหยังให้ FC เบิ่ง เพราะว่าถ่ายชีวิตประจำวันหลายก็ย้าน FC เบื่อนะทุกคน ก็เลยจักสิเฮ็ดจั่งใดว่า แม่สมหวังก็คิดอุกคิดอังนำอยู่เนาะ โดยแต่ก็มื้อนี้ก็สิมาถ่ายรีวิวบ้านคือเก่าแหละให้ FC เบิ่งเนาะ โดยถ้าหากว่ามันบ่มีเนื้อหาสาระ มันผิดพลาดประการใดเนาะ แม่สมหวังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อเนาะ โดยมื้อนี้ก็มีโอกาสดีเนาะทุกคน บรรยากาศก็พอดีค่อยค่ำยามแลง คนหลั่งมาแต่ไฮ่แต่นา อุบุปวับอยู่เนาะ แซวๆ อยู่ โดยแม่สมหวังก็สิพา FC ไปอัปเดตบ้านอีกก่อนว่าเนาะ แม่สมหวังบ่มีหยังถ่ายดอกทุกคน นอกจากชีวิตประจำวัน ไปไฮ่ไปนา อยู่เฮือนอยู่ซาน ไปโรงเรียน หมดเท่านั้นเนาะ โดยแม่สมหวังก็ต้องขออภัยหลายๆ สำหรับท่านใดเข้ามาเบิ่งเนาะ มันบ่มีเนื้อหาสาระอย่างที่คิดเนาะ แม่สมหวังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ โดยแม่สมหวังสิพา FC ไปเลาะเบิ่งบ้านแม่สมหวังอีกก่อนเนาะ ว่าทาสีได้ฮอดไสแล้วเนาะ โอเค ไปเบิ่งไปชมนำกันเลย อันนี้ก็สิเป็นสีที่พวกเฮาเลือกมาทาเฮือนเนาะทุกคน เป็นจั่งใดเด้ FC ว่างามอยู่บ่เนาะ คอมเมนต์มาบอกช่วยแม่สมหวังแหน่เด้อ บ่จักฮอดความสิเลือก ไปฮ้านเพิ่นก็สีเป็นปึ้มอยู่เนาะทุกคน สีเป็นปึ้มอยู่ มาให้เลือกก็บ่จักความสิเลือก จักสิเลือกสีหยัง สีหยังก็คือว่างาม คือว่าหยังอยู่นะเนาะทุกคน หากบ่จักความเลือก จักสิเลือกสีใด อันนี้เป็นสีที่พ่อสมหวังเลือกเนาะ แล้วก็พวกเฮาทุกคนนี่แหละ ว่าแล้วก็พ่อแม่แล้วก็สมหวังเนี่ย พากันเลือกนำกันนี่แหละ โดย สีอันทางเทิงนั้นมันสิเป็นสีฟ้าเนาะทุกคน แต่ว่าสีฟ้าออกอยากแก่ๆ ส่วน สีข้างเทิงนั่นนะ สีฟ้า แต่ฟ้าแก่ๆ เนาะ แล้วก็สิเอาสีนั่นนะลงมาใส่แอวมันพร้อม สีแอวกับสีทวนมันนี่สีเดียวกัน ส่วนสีตัวเฮือนน่ะ จักสิว่าสีหยังเนาะ สีอยาก จักว่าใด สีคือเห็นนั่นแหละเนาะทุกคน <laughs> บ่จักคนสิว่า โดย หากะทารอบหนึ่งเด้นี่ เพิ่นว่ายังสิลำอีกอยู่เนาะ ช่างเพิ่นว่ายังสิทาลำอีกอยู่ จักรอบจักสองเพิ่นว่า โดยเนาะทุกคน อันนี้สิเป็นด้านเฮือนด้านทิศตะเวนตกเนาะ ทางขี้ตะไฟหั้นแหละ โดย ทางนั้นก็สิเป็นไฮ่นาของเฮา ไฮ่นาเฮาตัวนั้นเนาะ พุ้นแหละ สุดปลายไม้พุ้น นาเฮาสุดฮั้วพุ้นเนาะ ฮั้วเลียนสลายนะ เดี๋ยวแม่สมหวังสิซูมให้เบิ่งเด้อ นี่สุดฮั้วนี่เนาะ สุดฮั้ว สุดฮั้วเนี่ย นี่เป็นสีเฮือนเนาะ ข้างทางใต้ นั่นก็สิเป็นท่อ ท่อบ่อนล้างถ้วยของเฮาออกมาเนาะ โอเค สิพาเลาะเบิ่งก่อน แอวมันยังบ่ทันได้ทาสีเนาะทุกคน หากะทาแต่สีเฮือน เป็นจั่งใดเด้ FC ว่างามอยู่บ่เนาะ คอมเมนต์บอกแม่สมหวังแหน่เด้อ ถ้าหากว่า FC ท่านใดเนาะ คือว่ามันบ่มีเนื้อหาสาระ แม่สมหวังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อเนาะ โดยแม่สมหวังก็ถ่ายให้ FC เบิ่งเนาะ โดย สีนี่จักสิว่าสีหยัง จักว่าสีฟ้าจางบ่ หรือว่าแนวใด แป้นลมมันก็แล้วแล้วเนาะ ยังแต่ตีคิ้ว ตีขอบมันนะทุกคน กับทาสีลูกติ่งเนาะ ทาสีลูกติ่งนี่ก็ยังบ่ได้ทา มารีวิวให้เบิ่งก่อนเนาะ มีขี้ฝุ่น ບ່ອນນີ້ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ແປງເນາະທຸກຄົນ.
ນ້ຳໜ້ອຍ ໃຫ້ກ້າມາແຖວທາງບອກກັນນອນໄດ້. ເພາະມັນນີ້ນະ ມັນນ້ຳເຕັມຢູ່ນະ.
ຮະ? ຈະເຊັນໄດ້ຫະ?
ຈີກອອກເລີຍ ຂອງຟ້າຈີກອອກແລ້ວບໍ່?
ເສຍທີແຕ່ຫຼັງແມບນະທຸກຄົນ ຫຼັງແມບ. ມັນຊື່ວ່າສີຫຍັງເຮີ້ຍ? ສີຫຍັງອະ? ບໍ່ຮູ້ເລີຍ.
ສີງາມແລ້ວເອົາເລີຍ.
ສີໃຊ່ວ່າເອົາສີໄປນີ້ແຫຼະແລ້ວ. ຫວານທຸກຄົນເອີຍ ບໍ່ຈັກວ່າສີໄປຈັກ ສີໂທນແບບສີຟ້ານະທຸກເນາະ ຈັກສີຫຍັງ. <laughs> FC ຖາມວ່າສີຫຍັງ ບໍ່ຈັກຮອດສີຫຍັງເนาະທຸກຄົນ. <laughs> ເຫັນສີເອົາຕາມຮູບທຸກຄົນ ເພິ່ນເອົາແຜ່ນຮູບມາໃຫ້ເບິ່ງ ເອົາສີໄປນີ້. ບ່ອນມັນຂາດໝ່ອງນັ້ນຍັງບໍ່ໄດ້ສ້ອມຊ້ຳ ເພິ່ນຍັງທັນໄດ້ສ້ອມ. ນອນຢູ່ກະທ່ອມເດືອນກວ່າແລ້ວ ໜາວຈຸງເບີຍນະ. ນີ້ບໍ່ໜາວປານໃດ ມັນນຸ່ງເສື້ອແຂນສັ້ນໄດ້ມັນ. ນີ້ໄກ່ແມ່ລູກອ່ອນກໍແຊວໆຢູ່. ເປັນພາບບັນຍາກາດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເນາະ ຢູ່ເຮືອນຕິດນາເລີຍ. ຊິປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ຍາມຄ່ອຍຄ່ຳລົງແລງ ພາ FC ມາແຍງເຮືອນກ່ອນເນາະ. ດິນຊາຍຊື້ມາປູກະເບື້ອງ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ປູ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ປູ ເພິ່ນຈິກເຫີບແຕກ ມັນກໍຈິກແລ້ວຈິກເລົ່າທຸກຄົນເອີຍ ຈິກບໍ່ຢາກຢູ່. ດຽວຊິພາ FC ໄປເບິ່ງເດີ ບ່ອນເຫີບມັນແຕກເນາະ. ພາ FC ໄປເບິ່ງບ່ອນເຫີບມັນແຕກກ່ອນ ຊິເຮັດແນວໃດ. ເຮືອນປຸກຫຼາຍປີເດ້ທຸກຄົນ ມັນກໍເລີຍແຕກ ແຕກເຫີບເນາະ. ຈັກຊິເຮັດແນວໃດ ມັນຈັ່ງຊິຢູ່ ເມັ້ນມາບອກແມ່ສົມຫວັງແດ່ເດີເນາະ. ບໍ່ເຫັນເພິ່ນ. ເອີ ທຸກຄົນ ໝ່ອງເຊິງກົກເສົາ ເຊິງກົກເສົາມັນເປັນເຫີບແຕກ ແລ້ວເພິ່ນເອົາແພກໍໆໃສ່ ຈິກແລ້ວຍັງໂຄຂຶ້ນມາຢູ່ຄືເກົ່າ. ຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ນະ ຕອນນີ້ກໍເມື່ອຍແຕ່ຈິກແລ້ວ ຈັກຊິເຮັດແນວໃດ ຈັກຊິຢູ່. FC ຮູ້ເມັ້ນມາບອກແມ່ສົມຫວັງແດ່ເດີເນາະ. ເພິ່ນເອົາແພເປັນຄືຢາກສະກອດຕິດ ຕິດແລ້ວກໍທັບດ້ວຍປູນ ທັບດ້ວຍສະກິນໂຄດວ່າ ແຕ່ມັນຂວະເລາະຄືເກົ່າ ມັນເປັນເຫີບໃຫຍ່ເນາະ ແນວຫຼາຍປີແລ້ວເຮີ້ຍ ຫາກໍມາທາສີ. ນີ້ ຕົວນີ້ກໍສຸດເລັ່ງແລ້ວ ທາສີແລ້ວກໍບໍ່ແລ້ວບາດນີ້ຫັ້ນນະ. ເຮັດເຊັ່ນໃດ ງູງັບງູງັບຢູ່ ໝ່ອງເຊິງກົກເສົາເລີຍທຸກຄົນ. ຄຳແກະເຈ້ຍນຳນີ້ອອກ ແຮງຊິຮ່ອງໃຫຍ່ເດ້ ແຕ່ກີ້ມັນຮ່ອງໃຫຍ່ເຕີບ. ແລ້ວເພິ່ນເອົາຄືສະກອດນີ້ມາຕິດ ເພິ່ນວ່າຈິກໃຫ້ມັນຢູ່ເນາະ. ແຕ່ພໍທາສີມັນກໍບີຄືເກົ່າ ແຕ່ວ່າບີນ້ອຍກວ່າເກົ່າ. ແຕ່ກີ້ແຮງບີໃຫຍ່ກວ່ານີ້ ຈົນຢາກລົ້ມນິ້ວມືທຸກຄົນເອີຍ. ຜ່າຈົນຊິລຸທັບຫົວ. ຈັກຊິເຮັດແນວໃດ ມັນຈັ່ງຊິຢູ່ ມັນຈັ່ງຊິບໍ່ແຕກຫັ້ນນະ. FC ທ່ານໃດຮູ້ກໍເມັ້ນມາບອກແມ່ສະຫວ່າງແດ່ເດີເນາະ. ໂດຍ ມາຮອດໝ່ອງນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ແມ່ສະຫວ່າງກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບລົງພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີທຸກຄົນເດີ. ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແມ່ສະຫວ່າງ Channel ແດ່ເດີເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າພາບໃດເນື້ອຫາໃດມັນບໍ່ສຸພາບເນາະ ແມ່ສະຫວ່າງກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ FC ຫຼາຍໆເດີເນາະ. ໂດຍ ໄວ້ພົບພໍ້ກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເດີ ບັດນີ້ເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ແມ່ສົມຫວັງກໍຊິໄດ້ກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.